ขึ้นลง
กรุงเทพมหานคร
มา
เสนอ
พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิต
ส่องกล้องมองกรุง
ที่แสนงดงาม
ตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อให้ประเทศต่างๆ เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อวันสิ่งแวดล้อมโลกขึ้น สำหรับกรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรมโกกรีนขึ้นเป็นปีที่สอง ซึ่งในปีนี้ได้ร่วมกับบริษัท ที ที ซี น้ำดื่มสยาม จัดกิจกรรมสยามชวนปั่น รู้รักสิ่งแวดล้อม เพื่อรณรงค์กระตุ้นเตือน และปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญของการใส่ใจ ดูแลรักษา และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดีน่าอยู่ โดยกิจกรรมสยามชวนปั่นรู้รักสิ่งแวดล้อมครั้งนี้ มีนักปั่นจักรยานจากชมรมต่างๆ และประชาชนทั่วไปกว่า ห้าร้อย คน ร่วมกิจกรรมด้วยการปั่นจักรยานจากลานคนเมือง ไปสู่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ รวมระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลเมตร นับเป็นการช่วยส่งเสริม สนับสนุนให้ประชาชน หันมาใช้จักรยานแทนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และถือเป็นการออกกำลังกายที่ดี นอกจากนี้ผู้ร่วมกิจกรรมยังได้ร่วมกันปลูกต้นไม้พันธุ์หายาก อาทิ ต้นจิก ตีนเป็ดน้ำ สะเหลา กลีบทอง และลำดวน ในพื้นที่สวนรถไฟเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยลดภาวะโลกร้อน และเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้พันธุ์หายาก ให้คงอยู่ต่อไปได้อีกด้วย
ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นแนวโน้มที่ดีว่าพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเริ่มมีความตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้อง ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และก็ชอบออกกำลังกายมากขึ้นครับ แล้วก็วันนี้ เรื่องดีอย่างคือเป็นกิจกรรม เชิญครอบครัวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ